ตอนนี้อยู่กับผมทีโม่คนเดิมนะไอสัตว์ กูถ่ายและถ่ายอีก แม่งปิดเองเพียวๆเว้ยเอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่า Charger กัน เป็นหนึ่งในตัวที่ถือว่าไม่อันตราย เหตุผลก็ง่ายเลยไอตัวนี้จะวิ่งเข้าหาผู้เล่น ซึ่งในการที่มันวิ่งหาโดยที่มันใช้ปืนเนี่ย แน่นอน มีแต่ตายกับตาย มันเป็นความคิดที่โง่มาก และนั่นเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ซามูไรแล้วก็ Charger ค่อนข้างจะชอบฆ่าไอ้ตัวนี้ เพราะตัวเนี้ยนอกจากมันจะสร้างปัญหาในเรื่องของ damage ระยะไกล ซึ่งก็นะ มันก็ยังเดินเข้ามาหาใกล้ๆด้วย เพราะงั้นซามูไรเนี่ยค่อนข้างจะฆ่าตัวนี้บ่อย ส่วน Charger ก็ฆ่าบ่อยเหมือนกัน แต่ไม่บ่อยเท่าซามูไรนะ เพราะ Charger ส่วนใหญ่ไม่มักจะโดนยิงแล้วฆ่าหัวก็ลก ต่อไป Melee ซึ่ง Charger melee เป็นหนึ่งในตัวที่ผมมองว่าอันตราย มันอันตรายพอๆกับพวก Shadow เลยก็ว่าได้ ถ้าถามผมว่าทำไมผมให้ค่ามันสูงจัง ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันมีทักษะอยู่อย่างหนึ่งที่โคตรอันตรายในสายตาผม ก็คือทุกๆครั้งที่มันวิ่งมันจะไม่มีเสียง ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่โคตรอันตรายเลย บางคนก็อาจจะเถียงนะว่ามันอันตรายตรงไหน ในสายตาพวกมึง มึงคงจะบอกว่าไม่อันตรายอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะ sense พวกมึงมันกากไงสัตว์ แต่ด้วยความที่ sense ของผมดีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วการที่ผมรู้ได้นะว่าศัตรูมาจากทางไหน จะมาจาก3อย่างหลักๆ 1 เสียงปืน 2 เสียงเท้า และ 3 เซนส์ตัวเองเพียวๆ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย นอกจากมันจะไม่ใช้ปืนพวกนั้นไอเรื่องเสียงก็นับทิ้งไม่ได้เลย ถึงแม้จะมีเสียงมี แต่ว่ามันก็คงจะสายเกินไปที่จะรู้แล้วนะ ถ้าเกิดโดนตี แล้วก็เรื่องเสียงเดิน เอาทิ้งไม่ได้เลย เพราะงั้นก็จะเหลือแค่อย่างเดียวคือเซนส์ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมนะ มันก็จริงที่มีตัวแก้ทาง แต่ตอนนี้ผมกำลังฝึกไอตัว shotgun อยู่ไง เพราะงั้นมันก็เลยค่อนข้างจะเป็นปัญหาไอตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะชอบเข้าข้างหลัง ชอบซ่อนอยู่ตามซอกนะ บางทีก็อยู่ด้านหลัง บางทีก็อยู่ด้านหน้า บางทีก็อยู่ทางซ้ายทางขวาบ้าง หรือบางทีแม่งก็อยู่ใต้ตีนหรือบนหัวเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สร้างความลำบากและความชิบหายอย่างขั้นสูงนะ ซึ่งวิธีการสังเกตในตัวนี้ง่ายเลยคือ มันจะมีมีดคาเรบิต และเป็นหนึ่งในตัวที่วิ่งโคตรเร็ว เอามันไปเทียบกับไอ้ผีร้องไห้ได้เลย ถึงแม้มันจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่าผีร้องไห้ แต่มันก็ถือว่าไอ้ตัวนี้อันตรายอยู่ดี การวอล์กแบ็ก สิ่งที่มันใช้ก็คือ M1911 ใช่ปะวะ ช่างแม่งแล้วกัน ซึ่งในตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างจะไม่อันตรายเท่าไหร่ ด้วยความที่มันเดินช้า damage น้อย มันก็เลยเหมาะสำหรับไอ้พวกซามูไรแล้วก็ Charger ที่ชอบเก็บค่าหัว ซึ่งทุกๆครั้งที่คุณเดินเข้าไปใกล้ มันก็จะยิง แล้วหลังจากยิงเสร็จมันก็จะถอยหลัง ประมาณเนี้ย ซึ่งไม่อันตรายเท่าไหร่ Melee Mask ตัวนี้มีบางคนเข้าใจผิดไปจำสลับกับ Charger Mask นะ สำหรับ Melee Mask แล้วความแตกต่างเลยก็คืออาวุธ อาวุธที่มันใช้ก็คือไอ้ที่ปีนป่ายเข่าน้ำแข็งอ่ะ กูลืมชื่อไปแล้ว ซึ่งมันก็คือไอ้นี่แหละ แต่ถามผมว่าไอ้ตัวนี้อันตรายไหม ไม่อะ ไม่เห็นอันตรายเลย ถ้าเกิดเทียบกับไอ้ Charger Mask แล้ว ด้วยความที่ไอ้ตัวเนี้ยความเร็วปกติ HP ปกติ damage ก็ไม่ได้แรงเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่ได้ต่างอะไรจาก Melee ธรรมดาที่โผล่มาให้ฆ่าทิ้ง Sniper ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เข้าขั้นวิกฤตและอันตรายมาก เนื่องจากความแม่นยำของมันถือว่าสูงมาก วิธีการที่จะหลบมาได้หากคุณอยู่กลางแจ้งก็คือ การวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดสไลด์ด้วย เพราะว่ามันจะลดโอกาสการยิงโดนด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่แล้ว hitbox ที่มันเล็งไว้ก็คือส่วนตัวหรือหัว ซึ่งระยะของไอตัวเนี้ยถือว่าไกลมาก ไกลแบบสุดๆ ไกลจนกูนึกว่าแม่งแฮก ซึ่งสำหรับไอตัวนี้แล้วเนี่ยในสายตาผมมันถือว่าไม่ใช่ปัญหา แล้วก็เป็นปัญหาในเวลาเดียวกัน เพราะไอตัวเนี้ยหากมันเป็นปัญหาก็คืออยู่ดีๆแม่งยิงมาจากไหนวะ อยู่ดีๆแม่งยิงกูเฉย เอาไอสัตว์กูโดน one shot ประมาณเนี้ย หากมันไม่ใช่ปัญหาก็คือ มันอยู่ข้างหลังต้นไม้ เย้ ถึงเวลาฆ่า นั่นแหละ แล้วก็ นางยาวนะ ก็คือคนใช้หอกนั่นแหละ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก HP ปกติ ความเร็วปกติ damage ปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือระยะการโจมตีเนี่ยแหละ ถึงแม้กว่ามันจะเข้า มันจะออกแอนิเมชันการโจมตีก็ต้องรอเข้ามาประชิดตัวไปสุดๆ แต่ว่าระยะการโจมตีของมันถือว่าไกลใช้ได้เลย เพราะงั้นการจะหนีจากตัวเนี้ยถือว่าเป็นไปได้ยาก ผมแนะนำให้คุณเนี่ย กระโดดขึ้นนะ เพราะการกระโดดมันจะทำให้ hitbox มันไม่ได้รับ damage นะ และอย่าลืมทำให้แน่ใจนะว่าการกระโดดของคุณนั้นมัน perfect เพราะหากไม่ perfect มันก็อาจจะโดนเท้าและไร้ประโยชน์ไปเลยการกระโดดครั้งนั้น และเปลือง stamina โดยเปล่าประโยชน์ ยูซี่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมมองว่าอันตราย เพราะว่ามันเป็นปืนกลเนี่ยแหละมันเลยอันตราย HP ปกติ damage เบา ความเร็วในการยิงเร็วมาก กระสุน ถือว่าเยอะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตัวที่ผมมองว่า อันตราย โดยเฉพาะไอ้พวก Charger ผมไม่เคยเห็น Charger คนไหนที่แบบฉลาดฉลาดเนี่ย จะเข้าไปสู้ไอ้ตัวนี้เลย ส่วนใหญ่ที่เขาฉลาดเนี่ยเขาจะวิ่งหนีล้วงๆเลย ผมก็เข้าใจได้นะ เพราะมันก็ไม่คุ้มอ่ะ การที่แบบจะเอาค่าหัวทั้งหมดไปทุ่มให้กับไอ้ตัวเดียวเนี่ย ส่วนซามูไร ผมเห็นนะว่า บางคนที่แบบโปรซามูไรแล้วเนี่ย จะฆ่าไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ซามูไรแม่งโคตรโหดเลยสัตว์ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าอันตรายในสายตาบางคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็กูเนี่ยแหละ แล้วก็นี่คือผู้ใช้ปืนที่กากที่สุด ปืนที่มันใช้ก็คือปืนที่ฮิตเลอร์ใช้ยิงหัวตัวเองนั่นแหละ กูลืมชื่อไม่ใช่อะไร ซึ่งวิธีการสังเกตตัวนี้ถือว่าง่ายมาก สีผิวดำ แล้วก็ใส่เสื้อดำออกแนวอีโมนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้ถือว่าอ่อนแอมาก ซามูไร Charger และทุกตัวสามารถฆ่ามันได้โดยมือเปล่าด้วยซ้ำ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่มีความอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน วิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือ ทั้งตัวแม่งจะดำ และอาวุธที่มันใช้ก็คือท่อแป๊บ ซึ่งตัวเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ melee กากที่สุด เพราะด้วยความที่เดินช้า ตีช้า damage ไม่แรง HP น้อย บอกเลยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งโคตรอ่อนแอ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะ แล้วก็ตัวที่ปกติที่สุด ถ้าถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าปกติที่สุด เป็นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย HP ปกติ ความเร็วปกติ ระยะการโจมตีปกติ damage ปกติ คือแม่งปกติทุกอย่างเลย กูไม่รู้จะอธิบายเหี้ยอะไรดีเลยตัวเนี้ย ยกเว้นซะแต่ ไอ้จุดเด่นของมันเลยก็คือ มันจะถือสแลงอะนะ ไม่ใช่นี่หว่า มันจะถือ crowbar crowbar จาก Half-Life นั่นแหละ แล้วก็ อันเนี้ยก็นะ ก็ด้วยความที่ผมหาภาพไม่ได้สักที แล้วแม่งก็หาไม่เจอด้วย ผมก็เลยไปยืมภาพจากคนนี้มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูแปะชื่อช่องเขาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์ด้วย ซึ่งนี่ก็คือ shotgun แฝด shotgun แฝดถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่อันตรายมาก ถึงแม้มันจะยิงได้แค่2นัด แต่ว่ามันจะเดิน เข้ามาใกล้คุณนะ แล้วก็ damage ของมันถือว่าแรงมาก ควรที่จะเลี่ยงเลย แล้วมันก็จะมีพวก noob บางคนที่แม่งโง่สัส คือเดินเข้าไปโจมตีมันนะ ด้วยอาวุธระยะประชิด ซึ่งโง่มาก ส่วนใหญ่แม่งก็จะตายกันเพียวๆเลย แล้วก็ shotgun วิธีสังเกตในตัวนี้ก็คือผ้าปิดตาเนี่ยแหละ ซึ่ง shotgun ที่มันใช้ก็คือ ไอ้ shotgun ที่มันยิงได้หลายนะ shotgun ชักนั่นแหละ ซึ่งไอ้ตัวนี้ผมมองว่า อันตรายเหมือนกัน แต่ไม่พอๆกับไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้อันตรายกว่าเพราะเรื่อง damage และลูกกระสุนที่ออกมาเยอะกว่า แต่ตรงกันข้ามไอ้ตัวเนี้ยมันยิงได้หลายนะ มันเลยดูอันตรายไง แต่ก็เอาเป็นว่าไอ้สองตัวนี้ค่อนข้างจะอันตราย แล้วก็แว่ง AK ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจำแนกที่แยกมาจาก AK เลย ซึ่งวิธีสังเกตในตัวนี้ง่ายๆเลยคือ สีผิวดำใส่เสื้อ ออกแนวเขียวๆ มีแว่ง แว่งนี่แหละแม่งจุดสำคัญเลย แล้วก็ ถือ AK เอ้ย ซึ่งไอตัวเนี้ยการโจมตีของมันส่วนใหญ่ก็คือการเข้าระยะประชิด ก็คือสายชาร์จนั่นแหละ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่โคตรอันตราย ถึงแม้ผมจะเคยบอกไปนะว่าการที่มันเดินเข้ามาใกล้ๆ ทั้งๆที่มันใช้อาวุธระยะไกล ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับไอ้พวก shotgun AK แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมาก โดยเฉพาะ AK ที่ มี fire rate แล้วก็กระสุนที่เยอะมาก มันเลยค่อนข้างจะอันตราย และมันไม่คุ้มเลยกับการที่จะสู้กับมัน เพราะถ้าเกิดคุณสู้กับมันเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้รับ buff ที่แบบเหี้ยมากๆ ทั้งขาหักทั้งเตะ เลือดไหลไม่หยุด แล้วก็เลือดไหลธรรมดา แล้วก็แขนหัก ขาหัก บอกเลยว่าอะไรก็ตามที่เหี้ยๆแม่งมาจากไอ้ตัวนี้เพียวๆ และไอ้สิ่งที่ไอ้ตัวเนี้ยแม่งชอบยิงมากที่สุดเลย ก็น่าจะเป็นขาเนี่ยแหละ กูเจอแม่งทีไรแม่งต้องยิงขากูอันดับแรกเสมออะ แล้วก็ไอ้โม่ง AK ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่อันตรายที่สุดในเกมแล้ว ก็ว่าได้ ซึ่งมันอันตรายกว่าไอ้ตัวที่ใส่เกราะแล้วโผล่มาในเวฟ10ด้วยซ้ำ ถ้าถามว่าทำไม fire rate ถือว่าเยอะมาก damage เยอะมาก แล้วที่สำคัญที่สุดกระสุนโคตรเยอะเลยเหี้ย ซึ่งในความ OP ของมันอีกอย่างเลยก็คือ ตอนที่คุณเดินเข้าไปใกล้มันเนี่ย มันจะเดินถอยหลังนะ ซึ่งนั่นแหละคือความโคตรของโคตรอันตราย และอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายแบบขั้นสุดเลยก็คือ โดยตามปกติแล้วเนี่ย ตอนที่ศัตรูไอ้พวกจำพวกเนี่ย แม่ง reload กระสุนนะ มันจะเดินไม่ได้ในระยะหนึ่ง แต่ตัวเนี่ย สามารถเดินได้ทันทีโดยไม่มีข้อแม้ ถือว่าเป็นเรื่องที่โคตรอันตราย และสาย melee ส่วนใหญ่ที่เห็นในตัว AK ก็ไม่เข้าไปยุ่งด้วย ส่วนใหญ่สาย melee ที่ผมเห็นว่าเขาเข้าไปฆ่า AK เลยก็คือ ซามูไร ใช่ ซามูไรไอ้สัส ซามูไรแม่งจะมาทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย แม่งพ่อรู้สถาบันจริงๆ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ทุกคนเข้าใจผิดและมีปัญหามากที่สุด ไอหัวแข็ง วิธีการสังเกตในตัวนี้ถือว่าง่ายมาก คือมันจะถือมีด combat นะ combat knife นั่นแหละ ซึ่งไอตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่อันตราย แต่เป็นหนึ่งในตัวของฝั่งศัตรูที่เป็นสายแทงถ้าถามว่าทำไม คือไอตัวเนี้ย บางคนก็จะไปจำสลับกับไอหลายๆตัวเลยที่แม่งใช้ melee แล้วหัวขาวแบบเนี้ยนะ ซึ่งไอสิ่งที่มันทำให้ไอตัวเนี้ยไม่ปกติเลยก็คือ HP ความเร็วปกติ damage ปกติ อาวุธปกติ แต่ HP ไม่เคยจะซ้ำกันเลย บางทีหากคุณโชคดี คุณก็สามารถฆ่ามันได้ด้วยการใช้มีดเพียงครั้งเดียว จงเชื่อผมซะ เพราะผมเคยใช้มาแล้ว แม่งโดนครั้งเดียวตายได้ไงวะ ทั้งๆที่กูก็อยู่ใน map solo ด้วย หรือถ้าเกิดคุณโชคร้ายสุดๆเลยก็คือ คุณนั่งเล่นเป็นซามูไรเจ๊กอะ แล้วก็กะจะใช้คอมโบนะ คือแบบ ใช้มีดปาดสตัน แล้วก็ดาบซามูไรคีระ ซึ่งผลปรากฏว่ามันไม่ตาย ถ้าถามว่าทำไม เพราะไอตัวนั้นเลือดมาเยอะกว่าชาวบ้านเขาไง ซึ่งไอตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวที่อาจจะอันตรายในสายตาบางคน เพราะว่า HP มันไม่แน่นอน มันไม่สามารถ แบบเจาะจงได้นะว่าต้องโจมตีกี่ครั้งมันถึงจะตายแน่นอน คุณไม่สามารถคิดออกได้นะว่าคุณต้องโจมตีเท่าไหร่ถึงจะแน่ใจได้ว่ามันตาย แต่หากคุณแบบ ตอนกูเล่นซามูไร กูก็อยากได้ค่าหัวแล้ว แล้วกูจะฆ่าแม่งยังไงให้ตัวเองไม่เจ็บตัววะ ง่ายๆครับ ผมมีทิ อย่างแรกเลยให้ใช้มีด ครั้งที่สองฟันมันไปสัก3ที และครั้งที่3ผมขอแนะนำให้ต้องสตันด้วย ขั้นตอนที่3ฟันมันทิ้ง ขั้นตอนที่4ได้และฆ่าหัว ซึ่ง เป็นหนึ่งในคลิปที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยเลยหาเจอไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยวิธีการสังเกตอีกอย่างเลยก็คือ ตอนที่มันโดนปืนเนี่ย แม่งจะอึดสัสๆคือมีครั้งหนึ่งนะผมอ่ะเคยลองใช้ไอ้ ปืนพก M191 อ่ะ ยิงไอ้ตัวนี้ดูซึ่งตอนนั้นผมใช้เป็นแบบเก็บเสียงนะ ซึ่งแน่นอนแม่งยิงไป2นะมันก็ไม่ตาย ไอ้สัตว์แม่งหัวแข็งชิบหาย กว่าแม่งจะตายกูต้องยิงไป3นัดแม่งเปลืองกระสุนสัสๆเลยกูวิ่งเข้าไปต่อยแม่งยังง่ายกว่าเปล่าวะ เอาเป็นว่า ไอ้ทุกๆชื่อที่คุณได้ยิงมาเนี่ย มันมาจากการที่ผมคิดเองล้วนๆเลย ซึ่ง <coughs> ถ้าถามผมว่าทำไมผมไม่เรียกชื่อจริงๆของพวกแม่นไปเลย คือกูหาไม่เจอไม่ใช่อะไร ถ้าเกิดกูเจอกูคงไม่ต้องมานั่งคิดเองหรอกว่าแม่งควรจะให้ชื่อว่าอะไรดี ก็ชื่อประมาณนี้นะ แล้วก็ขอบคุณภาพ shotgun ทั้งสองตัวจาก เออะไรสักอย่างด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม จะแปะ ลิงก์ช่องคุณไว้ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์ละกัน คลิปจบแล้วไอ้สัส